แปดสิบห้า ประเภทคู่มือ S ลบ S รอบ สามสิบสองทีม
โอ้ยพี่วง
คุณกิตและคุณเก่ง จากทีมหญิงเฮียมันดีหม้อพบกับคุณทิติและคุณพงศธรจากทีมเทคโนเปียบายหมอแบงค์กรรมการผู้ตัดสินคุณปีชา แมตช์ที่ สามร้อยแปดสิบห้า ประเภทคู่มือ S ลบ S รอบ สามสิบสองทีม สนาม สี่ คุณกิตและคุณเก่ง จากทีมหญิงเฮียมันดีหม้อพบกับคุณทิติและคุณพงศธรจากทีมเทคโนเปียบายหมอแบงค์ กรรมการผู้ตัดสินคุณเสกภูลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่ แมตช์เก็บตกแมตช์ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ประเภทคู่มือ S ลบ S รอบ สามสิบสองทีม คุณก้องและคุณภูมิจากทีมเสิร์ฟ ขออภัยครับ แมตช์เก็บตกแมตช์ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ประเภทคู่มือ S ลบ S รอบ สามสิบสองทีม สนาม เก้า คุณก้องและคุณภูมิจากทีมสองพบกับคุณภูมิและคุณนราจากทีมโอนิกส์ กรรมการผู้ตัดสินคุณเจษกร ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ไปก่อนนะครับ เนื่องจากนักกีฬาเพิ่งทำการแข่งขันเสร็จ ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่านักกีฬาเพิ่งทำการแข่งขันเสร็จ
ค่ะ
อาร์ต กองเชียร์จากไชน่า นะ เอามาจากจีน เซินเจิ้นนี่เปล่า เซินเจิ้น เซินเจิ้นนี่หว่า
ใจเย็นใจเย็น เท่าไหร่แล้วอ่ะ เท่าไหร่แล้วคะพี่อัด โอ้ อุ้ย
มันมันไส้ส่วนตัวเฉยไม่มีอะไร
เอาเกมแล้วเหรอ ตายแล้ว จบเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่แล้วครับนักกีฬา
ยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด สู้สู้สู้ๆไปใหม่เอาใหม่ มาไม่ทันวะ โทษที เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ที่บอกใช่ไหม เราต้องเองปุ๊บ
ตื่นตื่นเราก็ต้องอยู่อย่างนี้ครับครับ นี่นะครับตัวนี้
เอ้ยเองเป็นอย่างนี้ ก็ตกของไปหมด พี่ผู้หญิงพี่เห็นเวลาเขาแบ็ค
<laughs>
แต่เราลองเสิร์ฟหน้าดู
นี่นะครับโค้ชเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอ้ยลืมลากเก้าอี้มา
ไม่เลยที่เรา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝนไปเอาเก้าอี้ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่เมื่อกี้เซตแรกแพ้ไปยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดนะคะ สวยค่ะสวย หนึ่งเท่าค่ะตอนนี้ อุ้ยนิดนึง เอาใหม่เอาใหม่ครับ โดนนำไปสองหนึ่งค่ะตอนนี้ พี่บงทุบโอ้โห นิดเดียว อาจจะเย็นอาจจะเย็น สามหนึ่งค่ะ หุย วันนี้ล้มแต่เช้าเลยนะครับทุกคน สงสัยกลัวไม่ได้ล้มครับ <laughs> ขอฟอร์มแบบเมื่อวานหน่อยดิพี่วง สี่หนึ่งค่ะตอนนี้โดนนำสามแต้ม อุ้ยนิดเดียวค่ะนิดเดียว ห้าหนึ่งครับ สวยพี่วงอาร์ตอาร์ตกลับ อืมใจเย็น ช้าช้า ตอนนี้โดนนำไปหกหนึ่งนะครับ อู้ สวยครับ สองหกค่ะตอนนี้สองหก อุ้ย นิดเดียวค่ะนิดเดียว ตอนนี้เจ็ดสองนะครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับตอนนี้ สามต่อเจ็ดตามอยู่สี่แต้มนะคะ สวยงาม อย่าแย่งกัน อืม สวยค่ะ สวย ตอนนี้ไม่แน่ใจแต้มนะคะ น่าจะประมาณห้าเจ็ด อ๋อครับ หกเท่าไหร่นะ น่าจะหกเจ็ดแหละ อุ้ยนิดเดียวครับ แปดหกนะคะ แปดหก สวย มาแล้วมาแล้ว เท่าไหร่แล้วอ่ะ โอ้ย ตอนนี้ไม่แน่ใจแต้มนะ น่าจะประมาณเก้าเจ็ดนะคะ อืม สิบต่อเจ็ดค่ะ ตอนนี้ตามอยู่สามแต้ม ใจเย็นๆพี่วง อาจได้ เอาสิ สวย แปดต่อสิบค่ะ ตามอยู่สองแต้มค่ะ ไม่ห่างค่ะ ไม่ห่าง ชัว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  สวยครับ พี่อาร์ตพี่โอพี่อาร์ตพี่วง รอรับครับ ดีดีออกครับ สวยสวยสวย ตอนนี้เก้าสิบค่ะ ขอแต้มหนึ่งเพื่อเสมอก่อนค่ะตอนนี้ สวยครับ ซ้ำครับซ้ำ ซ้ำครับซ้ำ สวย เสมอแล้วครับ ตามมาตีเสมอเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ต้องการแต้มเพื่อนำครับ อย่าแย่งกัน สวยอุ้ยนิดเดียวครับ นิดเดียวนิดเดียว สิบเอ็ดสิบนะคะตอนนี้
กินน้ำกินน้ำ
เดี๋ยวเราไปหานักกีฬากันค่ะ <laughs> ยังไงยังไง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฮึบหน่อยฮึบหน่อย ขอเซตนี้เพื่อไปเซตสามครับ สิบเอ็ดสิบใช่ไหมคะ
ถ้าด่านไม่ไหวอะยกเลยเด้อพี่
ยังไง
แค่ลงประมาณนี้แต่ว่า ดูยังไม่ตื่นเท่าไหร่กลับมาใหม่ขึ้นเลยใหม่ ได้ไหมได้ได้ได้
ได้ได้สิได้สิ
เนี่ยตีกันวางออกมาเลยมันหายหมด
เอาขอฟอร์มแบบเมื่อวานสิ <laughs> ฟอร์มเมื่อวานหายไปไหนอ่ะเออ ครับครับสิบเอ็ดสิบนะคะตอนนี้
แมตช์เตรียมตัวแมตช์ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ประเภทคู่ เอส โอ เอส รอบ สามสิบสอง ทีม คุณก้องและคุณภูมิจากทีมสองพบกับคุณภูมิและคุณนราจากทีมโอนิกซ์กรรมการผู้ตัดสินคุณเจษฎร แมตช์เตรียมตัวแมตช์ที่ สามร้อยแปดสิบสาม
สวย
รอบ สามสิบสอง ทีม
สิบเอ็ดเท่าค่ะสิบเอ็ดเท่า
คุณก้องและคุณภูมิจากทีมสองพบกับคุณภูมิและคุณนราจากทีมโอนิกซ์กรรมการผู้ตัดสิน
ช้าๆไม่ต้องรีบ พี่พงษ์ออก <laughs> ดังไกลโทษค่ะ สิบสองสิบเอ็ดค่ะ พี่พงษ์ได้ สิบสามสิบเอ็ดค่ะสิบสามสิบเอ็ดตอนนี้นำมาสองแต้มแล้วค่ะ ช้าๆไม่ต้องรีบ อาร์ตอาร์ต สวย โอ้ยนิดเดียว <laughs> นิดเดียวค่ะสิบสองสิบสามค่ะสิบสองสิบสามค่ะตอนนี้ พี่บง อาร์ตเอาสิเออ สิบสี่สิบสองค่ะตอนนี้ตอนนี้รักษาระยะห่างไว้นะคะเพื่อไปจบเซต สิบสี่สิบสองครับ พี่วงเสิร์ฟ อุ้ยใจเย็นครับใจเย็น สิบสามสิบสี่ค่ะตอนนี้ ซุปทุบสวยค่ะ สิบห้าสิบสามนะคะนำอยู่สองแต้มค่ะ ขอให้นำอย่างนี้จนจบเซตครับ อุ้ยใจเย็น สิบสี่สิบห้าค่ะตอนนี้ สิบสี่สิบห้าครับ อาร์ตอาร์ต สวยค่ะสวยค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆไปครับ สิบหกสิบสี่ครับตอนนี้ พี่วง พี่วงได้ อาร์ตอาร์ต โอ้ สิบเจ็ดสิบสี่ค่ะตอนนี้สิบเจ็ดเอ้ยใช่ไหมสิบเจ็ดสิบสี่ค่ะ นำอยู่สามนะคะ ขออีกสิบแต้มเพื่อปิดเซต อาชัวชัวอาชัวชัว ได้ได้พี่วงได้เออ สิบแปดสิบสี่ค่ะตอนนี้สิบแปดสิบสี่นำสี่แต้มค่ะรักษาระยะห่างไว้ค่ะ โอ้ยนิดนึงเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว สิบห้าสิบแปดครับ ออกคะออกไหมออกค่ะ สิบเก้าสิบห้าค่ะ สิบเก้าสิบห้าค่ะตอนนี้ขอสองแต้มเพื่อปิดเซตนี้ค่ะเพื่อไปลุ้นเซตสามนะคะ พี่วงพี่วง สวยครับพี่วง อย่าแย่งกันพี่วง กลับขวาครับกลับขวาพี่วงได้ อาร์ตอาร์ต อย่า โอ้ ขึ้นแท่นแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับขอแต้มเดียวเพื่อปิดเซตนี้เพื่อไปลุ้นเซตสามครับผม ช้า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  นิดเดียวนิดเดียวช้าช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ช้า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  สิบหกยี่สิบนะคะขอแค่แต้มเดียวค่ะขอแค่แต้มเดียว นี่แน่ ไปค่ะไปลุ้นเซตสามกัน
พี่ครับสามเซตเหรอครับ
ค่ะค่ะ
นี่จบยัง
จบแล้วค่ะตอนนี้เสมอหนึ่งหนึ่ง เล่นสองในสามค่ะ ฮะ อ๋อเราต้องอยู่ฝั่งนี้เหรอคะ งั้นเดี๋ยวฝนอยู่ฝั่งนี้ก็ได้พี่เบส ให้เห็นหน้าเซตสามก็ได้นะ อ๋อ อ๋อเลยไลท์ค่ะ ใช่กัน ไปค่ะเซตสามครับ หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ค่ะ สวย สองศูนย์ค่ะสองศูนย์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซตสามนะครับ
สวัสดีนักกีฬาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันในวันที่สองนะครับสำหรับวันนี้นะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับก็ขอเป็นวิกเตอร์นะครับแล้วก็บูธของวิกเตอร์
อาได้ ได้ได้พี่พงษ์รอรับ สวยครับ สามศูนย์ค่ะสามศูนย์ค่ะตอนนี้ อาร์เสิร์ฟต่อค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีบูธของวิกเตอร์นะครับมาจำหน่ายสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ
สวยงาม อย่าแย่งกันครับ
เสื้อ
อย่าแย่งกัน
กีฬานะครับกางเกงกระโปรงนะครับได้หมดนะครับถุงเท้าอุปกรณ์แบดมินตันกระเป๋านะครับมีหมดเลยนะครับ
หนึ่งต่อสามครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับตอนนี้
ราคาพิเศษนะครับวันนี้สามารถติดต่อได้ที่บูธได้เลยนะครับแต่ถ้าจะเป็นบูธของดรเมย์ก็มีนะครับถ้าท่านใดสนใจสามารถสแกนไลน์นะครับ
สวยค่ะ สวยสี่หนึ่งครับสี่หนึ่ง
นะครับ รับส่วนลดได้เลยนะครับ
ตอนนี้เรานำอยู่สามแต้มครับ
ดรเมย์นะครับอยู่ที่สตูดิโอนะครับ
สี่หนึ่งค่ะพี่วงเสิร์ฟ
ไม่ได้ของพี่ก่อนนะครับ
ลงเป้า ลงไหมคะ ห้าหนึ่งค่ะ ห้าหนึ่งค่ะ พี่วงเสิร์ฟต่อนะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ หกหนึ่งค่ะ หกหนึ่ง พี่วงยังคงเสิร์ฟต่อนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับถึงรายการแบดมินตันนะครับ พี จี แบดมินตัน
สวยค่ะ
โอเพ่นสองพันยี่สิบสาม
เลิศเลิศ
by Victor นะครับวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับที่สนาม
เจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่ง พี่วงเสิร์ฟต่อค่ะ
พี เอส แบดมินตันที่ขอนแก่นนะครับก็จะมีประเภทเป็น Crystal House และก็ไทยแลนด์โอเพ่นใน วี เอส พีจี
นี่แน่ เลิศเลิศเลิศ
สามารถสนามพี
แปดหนึ่งครับ
เอสได้เลยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับถึงรายการแบดมินตัน
แปดหนึ่ง
พี จีแบดมินตันนะครับโอเพ่นสองพันยี่สิบสาม
พี่วงยังคงเสิร์ฟต่อครับ
by Victor วันที่
แปดหนึ่งครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ
อาร์ตรับอาร์ตรับ
ที่สนามพี เอส แบดมินตันขอนแก่น
เฮ้ย เลิศค่ะเก้าหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้
ที่กีฬาสถานสามารถเดินทางทางเว็บไซต์และระบบวิกเตอร์นะครับขอบคุณครับ
เหมือนคู่แข่งเขาจะเริ่มกดดันนะคะเราขอระยะรักษาระยะห่างนี้ไปจนจบเซต เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่ง สวยค่ะ สวยค่ะ ฟอร์มเขากลับคืนมาแล้วนะครับ สิบหนึ่งค่ะ สิบหนึ่ง พี่วงเสิร์ฟค่ะ ช้าๆค่ะ ช้าๆ ไม่เป็นไรครับ สองต่อสิบนะคะ อาได้ สวย สิบเอ็ดต่อ ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสองค่ะ เดี๋ยวขอไปดูนักกีฬาแป๊บนึงนะคะผม สิบเอ็ดต่อสอง อันนี้มือกล้องแล้วนะคะ <laughs> ขอไปดูนักกีฬาแป๊บนึง เอาเปลี่ยนแดนแล้วจะไปทำไมวะ <laughs> ลืมลืมลืมค่ะ ลืมว่าเขาเปลี่ยนแดน <laughs> sorry ยังไง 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 สปอตไลท์ต้องฉายแล้วตอนเนี้ย ฟอร์มมาแล้วครับ ฟอร์มมาแล้วครับ เท่าไหร่นะสิบเอ็ดสองเนาะ เท่าไหร่นะสิบเอ็ดสอง ต่อค่ะ ต่อค่ะ
เลิศระยะหลอดนะวงเลิศนะ
<laughs> วันนี้ฟอร์มมาแล้วครับ <laughs> ยังคงฟอร์มดีต่อเนื่องค่ะ จากเมื่อวาน ไม่รู้ว่าจะไปถึงแมตช์ไหนนะครับ <laughs> สามสิบเอ็ดค่ะ อาร์ตกลับ พี่วงได้ สวยค่ะ สิบสองสามค่ะ สิบสองสามค่ะ สวย ออกครับ สิบสามสามค่ะ ตอนนี้สถานการณ์โอเคมากเลยค่ะ สิบสามสามค่ะ อาร์ตได้ อาร์ตได้ สวยพี่วง อาร์ตอาร์ตอาร์ต ได้ครับได้ โอ้ยนิดเดียวค่ะ นิดเดียว สี่สิบสามนะคะ ตอนนี้ สวย สวยงาม สิบสี่สี่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ขอจบเซตครับ โอ้ยนิดเดียวครับ <laughs> ห้าสิบสี่ค่ะ ตอนนี้ พี่โจเป็นคนเสิร์ฟนะคะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ เลยค่ะ เลิศ อาจได้ ถึงเราจะนำเยอะแต่เราก็ไม่ประมาทนะครับ จบเซตนี้เพื่อชนะค่ะ ได้ได้ได้ ออกค่ะออก สิบห้าห้าค่ะ ตอนนี้เป็นต่ออยู่นะครับ สิบห้าห้าค่ะ ได้ครับได้ สวย สวยค่ะ สิบหกห้าค่ะ ทุกคนตอนนี้ พี่วงเสิร์ฟต่อครับ สิบหกห้า โอ้ยนิดเดียวช้าๆไม่ต้องรีบพี่วงไม่ต้องรีบค่อยๆไป หกสิบหกค่ะ สวย สิบเจ็ดหกนะคะตอนนี้สิบเจ็ดหกค่ะ ขอสี่แต้มค่ะขอสี่แต้ม อย่าแย่งกันครับ เลิศโอ้ยเขาน่ะเลิศนิดเดียว แต้มนี้ต้องให้เขาค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเจ็ดค่ะ
แมตช์ที่สามร้อยเก้าสิบสองประเภทคู่เอส
ขอสามแต้มเพื่อจบเซตค่ะ
โอ เอส สนาม
สิบสามเจ็ดไปสิบสามเจ็ดสิบแปดเจ็ดค่ะ
รอบ สามสิบสองทีม สนามแปด คุณเอกและคุณโจจากทีมเฉพาะกิจเป็ดน้อยบายไทเกอร์
ปังปัง
พบกับคุณโบกี้และคุณบีจากทีมโอเอ็ม
เลิศ สิบเก้าเจ็ดค่ะสิบเก้าเจ็ด
กรรมการผู้ตัดสินเจษฎร
สิบเก้าต่อเจ็ดค่ะพี่วงเสิร์ฟค่ะ
แมตช์ที่สามร้อยเก้าสิบสองประเภทคู่ เอส โอ เอส รอบ สามสิบสองทีมสนามแปดคุณเอกและคุณโจจากทีมเฉพาะกิจเป็ดน้อยบายไทเกอร์
เอ
พบกั้บคุณโบกี้และคุณบีจากทีมโอเอ็มกรรมการผู้ตัดสินเจษฎร
ยนิดเดียวนิดเดียวค่ะ ออกไหมคะออกหรือลงครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าออกหรือลง
การสนามแปด
สิบเก้าน่าจะแปดสิบ ใกล้แล้วแหละค่ะเขาเริ่มกดดันแล้วแหละยิงแล้วน่าจะจบ แม่แม่แข่งแบบ แม่ไม่คือเจ็บแผลแม่ไปกระทบมาก่อนใช่ไหม อ๋อจบแล้วค่ะอันนี้จบอืมไม่ได้ไปดูเลยเราคนไม่มีเวลา เดี๋ยวรอนี้ใกล้จบแล้ว อาจัว เลิศ น่าจะขึ้นแท่นแล้วนะคะตอนนี้ ขอจบแมตช์เพื่อปิดเซตค่ะไปลุ้นกันนะต่อไปค่ะ อุ้ยนิดเดียวค่ะ น่าจะสิบน่าจะเท่าไหร่สิบยี่สิบมั้งประมาณนี้ค่ะแต่เราขึ้นแท่นแล้วเรียบร้อยครับผม เอ้ยขอแต้มเดียวขอแต้มเดียว สิบเอ็ดน่าสิบเอ็ดยี่สิบค่ะเราขอแต้มเดียวนะคะเพื่อปิดเซตค่ะ เลิศ เก่งค่ะเก่งครับ ยังไงนะคะยังไงวันนี้ฟอร์มเขากลับคืนมาแล้วค่ะ
เกือบตาย ได้สองได้พ้นที่แก้เกม
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวไปลุ้นกันแมตช์ต่อไปนะคะตอนนี้เข้ารอบแล้วค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ